ได้ไหม
นะ
ตรงนี้ได้ไหม
ชั่วคราวก่อนแล้วก็มาติดใหม่เข็มกลัดมา วันนี้ห่มผ้าอะไรก็ได้
ห่มผ้าสบาย
ผ้าอะไรผ้าสบาย
ให้ค่ะแม่
ให้กับองค์แม่
สวย อุ้ยงดงามค่ะแม่ สวยไหม
นี่ให้ดูนี่นี่ นี่
สวยไหม
สวยดี นี่แหละ
งดงาม
โอเค
ได้เนาะหนีก็พอเนาะป้าเนาะ
อืม
แม่ยิ้มหวาน
เราหันมา เคียงข้างท่านหันมามองหัน
อย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหมป้า
และ และแต่หนู
จะได้ไม่เกะกะ
แต่แต่ธรรมชาติของท่านเป็นอย่างนี้ดีแล้วน่ารักดี ดูนั่นดีดูมีบารมี เอาหันหน้ามา เคียงข้างท่าน หันมา ไม่เป็นไรต้นบน อืม
ได้
เอา นาทีกว่าแล้วเร็วๆ
นี่
อืมนี
สาธุค่ะแม่
่
อ่ะถ่ายรูปเดี๋ยวพอปิด